สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่รับชม <coughs> ช่อง YouTube mY HaRt mY soN โชติพระบ้านๆกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จ กุบางขุนพรหม มาให้ ท่านผู้ชม ได้รับชมและเช่าหาบูชากันนะครับ แต่พระองค์นี้จะมีเท่านี้นะครับ เข้าใจว่า มีการ ชำรุดเสียหายจากการที่เปิดกุหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมีองค์พระอยู่เท่านี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> พระพิมพ์ใหญ่ <coughs> ผมดูจากตรงนี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่ามีชายจีวร นะครับ มีชายจีวร เดี๋ยวเรามาชมเนื้อหากันนะครับใกล้ๆมีเหลือให้เท่านี้นะครับเพราะว่า น่าจะเกิดจากการที่เปิดกุหรืออะไรสักอย่างนะครับ ทำให้เนื้อหาองค์พระ เกิดการชำรุดหักไปนะครับ นี่คือเนื้อของพระองค์นี้นะครับ เราจะเห็นแขนนะครับและเห็นหน้าตักและชายจีวรนะครับ องค์นี้ผม ผมเข้าใจว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานนะครับ ของ กุ บางขุนพรหมนะครับ อันนี้เนื้อหาของพระจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือคราบ ดินขี้กุนะครับเราจะเห็น มีเศษ ไม้เศษอะไรติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างเศียรพระเกศพระเนี่ยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมชมไปตามภาพเลยนะครับ เรานำมาให้ รับชมและเช่าบูชากันนะครับ พระองค์นี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการ หักอยู่ในกุนะครับหักในกุ ไม่ใช่ออกจากกุมาแล้วมาหักนะครับ เพราะถ้าพระออกจากกุแล้วมาหักเนี่ยมันจะมีร่องรอยของการหักชัดเจนนะครับ แต่ทำไมผมถึงบอกว่าพระองค์นี้หักในกุ เรามาดูที่รอยหักครับ นี่ครับที่รอยหัก ก็จะมีคราบกุเกาะอยู่นะครับ บ่งบอกถึงว่าพระองค์นี้น่าจะมีการ หักอยู่ในกุอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นมา นี่ครับมีคราบกุ เกาะอยู่ตรงรอยหักแล้วนะครับนี่ น่าจะมีการแตกหักที่ อยู่ในกุอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นมานะครับ เพราะมี ดินขี้กุเกาะอยู่ที่รอยหักนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้คือด้านหลังนี่คือรอยที่หักนะครับ นี่คือหักในกุแน่นอนเพราะว่ามีคราบขี้กุ ดินขี้กุเกาะอยู่ตรงรอยหัก เป็นธรรมชาตินะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ผิวพรรณ วรรณะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พระที่ลงกุ แล้วขึ้นจากกุก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โดนความร้อนความชื้น สลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับ บางครั้งก็จะโดน มีน้ำท่วมไปถึงก็จะมีคราบน้ำด้วยนะครับ แต่องค์นี้เข้าใจว่า น่าจะไม่ ไม่โดนน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะยังมีสีขาวอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเศษไม้อยู่นะครับเศษไม้ ไม้ของกุติดอยู่นะครับ อันนี้ ติดแน่นนะครับ คราบกุนี่ติดแน่นนะครับ น่าจะล้าง ล้างออกไม่ง่ายนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านใด มีความชำนาญเรื่อง ดินกุ คาบกุท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเป็น สิ่งที่ทำขึ้นเองหรือว่าเป็น เกิดขึ้นตามธรรมชาติในกุนะครับ ดูได้นะครับ ดูได้ศึกษาได้ครับ มาให้ท่านผู้ชม เอาไปใช้บูชานะครับ ถึงแม้จะมี ส่วนแค่ ท่อนบนนี่นะครับ แต่องค์พระก็ยังอยู่สมบูรณ์นะครับ จะขาดไปแต่ส่วนฐานบาง บาง ฐานชั้นที่หนึ่งเรายังพอจะเห็นอยู่นะครับเนี่ย ก็ยังถือว่าองค์พระสมบูรณ์นะครับองค์พระไม่ได้หักไม่ได้แตก ก็ยังมีความ เป็นพระ กุ วัดบางขุนพรหมนะครับ ถ้าเป็น เต็มเต็มองค์แท้ๆก็ เช่าหากันราคาสูงอยู่นะครับ องค์นี้ก็แท้นะครับไม่ใช่ว่าไม่แท้นะครับท่านดูจากกุท่านดูจากองค์พระได้นะครับ มันทำ ทำก็ทำไม่เหมือนนะครับ สีสันวรรณะการเป็นธรรมชาติขององค์พระมีให้เห็นนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ครับท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านบนนะครับ องค์นี้เป็น พระ สมเด็จ กุบางขุนพรหมนะครับ กุบางขุนพรหมนะครับ องค์พระยัง อยู่ครบนะครับ ขาดหายไปแต่ส่วนที่เป็นฐานนะครับ ครับขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ